การพัฒนาสติปัญญา ให้เข้าถึงผู้รู้แห่งนิพพานธาตุ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เราจะพัฒนาสติปัญญาของเราเพื่อให้เข้าถึงนิพพาน ธาตุ ได้ เราต้องเดินตามมรรคมีองค์แปด เอาพุทธชงเกตเป็นแนวทางเดิน สมถกรรมฐาน การภาวนาให้จิตสงบ ผลของสมถกรรมฐานทำให้เกิดสติ ให้เอาสติ ผู้รู้ที่มีอำนาจเหนือจิต ไปบังคับจิต ให้รู้และแนบ กับลมหายใจเข้าหายใจออกตลอดเวลา ไม่ขาดสาย ไม่ต้องคำนึงว่าจิตจะสงบหรือไม่สงบ มันจะเป็นผลพลอยได้ของมันเอง เมื่อสติแนบกับลมไม่ขาดสาย <coughs> ตลอดเวลาการปฏิบัติ ก็คือสติสัมพุชฌงค์ ได้เกิดขึ้นแล้วนั่นเอง เมื่อเราได้ปฏิบัติทุกวันทุกวัน ผลพลอยได้ก็คือจิตจะสงบ เกิดฐานของสมาธิขึ้น คำว่าฐานของสมาธิ ก็คือความสงบ ไม่ว่าจะหลับตาหรือลืมตา จะอยู่ในลักษณะใดก็ตาม จิตก็จะไม่ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตมีสมาธิศีลทุกข้อก็บริสุทธิ์หมด เพราะจิตไม่คิดออกไปทำร้ายใครหรือผู้ใด เมื่อปฏิบัตินั่งสมาธิหรือทำให้จิตสงบได้ระยะเวลาพอสมควรแล้ว ต่อไปเราจะต้องไปพิจารณา วิปัสสนา หลังจากเสร็จวิปัสสนาแล้วก็แผ่เมตตาเป็นการจบการปฏิบัติธรรมในแต่ละครั้ง การทำวิปัสสนากรรมฐานทำให้เกิดปัญญา ให้ตั้งองค์พิจารณาขึ้นมาแทนลมหายใจเข้าหายใจออก เช่น ธาตุสี่ ขันธ์ห้า หรือสังโยชน์สิบ หรืออาจจะเป็นไตรลักษณ์ ตามที่คุณตาได้นำพาพิจารณาไปแล้ว เช่นพิจารณารูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ หรืออนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่อฆ่ากิเลสความหลงของอวิชชาในสิ่งเหล่านี้ให้หมดไป โดยการใช้สติแนบชิดติดกับ การพิจารณาธรรมในเรื่องนั้นๆไม่ขาดสาย เขาเรียกว่า ธรรมวิจยะสัมพุชฌงค์ ให้พิจารณาให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายเมา ปล่อยวางในแต่ละขันธ์ได้ หรือปล่อยวางในแต่ละเรื่องละเรื่อง ที่ยกขึ้นมาได้ ด้วยความเพียรพยายามของเรา ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำถือว่าทำตามหน้าที่ ซึ่งเรียกว่าวิริยะสัมพุชฌงค์ เมื่อปล่อยวางเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้จิตจะตกกระแสเกิดญาณทัศนะอย่างทราบ ถึงความเป็นจริงในเรื่องนั้นๆเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น เช่นปล่อยวางรูปขันธ์ได้ หรือปล่อยวางสังโยชน์ข้อหนึ่ง เรื่องสักกายทิฏฐิได้ จิตจะว่างเบาสบาย เกิดปัสสัทธิสัมพุชฌงค์ขึ้น ผ่านโสดาบันบุคคล เมื่อเราทำการเจริญปัญญาวิปัสสนากรรมฐานไปเรื่อยๆสติปัญญาของเราก็จะพัฒนาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ปล่อยวางเวทนาขันธ์ได้ก็จะได้พระสกิทาคามี ปล่อยวางสัญญาสังขารได้ก็จะได้พระอนาคามี และ ในระดับพระอนาคามีนี้ก็จะเห็นความเกิดและความดับ เห็นความเกิดเป็นสมุทัย เห็นความดับเป็นนิโรธ ด้วยสติปัญญาที่ว่องไวเกิดปุ๊บดับพร้อมเกิดปุ๊บดับพร้อมจึงกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาขึ้น จะพิจารณาความเกิดดับของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอดีตคือสัญญาขันธ์ อนาคตคือสังขารขันธ์ และปัจจุบันคืออินทรีย์ทั้งห้า พิจารณาทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่มีการง่วงเหงาหาวนอน จิตใจจะอยู่ในธรรมตลอดเวลาเกิดโล่งโปร่งเบาสบาย ก็จะอยู่ในช่วงของปัสสัทธิสัมพุชฌงค์ มหาสติมหาปัญญาได้นำพาจิตคือบังคับจิตและอบรมสั่งสอนจิต ให้รู้ถึงว่าการเกิดหรือการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆนั้น ทำให้เป็นทุกข์ อบรมสั่งสอนจิตให้ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ จิตจึงว่างเปล่าเบาสบาย ไม่ยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งใดอีกเลย จิตจึงพบกับความว่าง แห่งจิตขึ้น มหาสติมหาปัญญาได้พบความว่างของจิต รู้เห็นว่าจิตไม่ใช่นิพพานนิพพานไม่ใช่จิตเพราะ สิ่งใดมีอยู่สิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงเกิดญาณอย่างทราบเกิดมหาสติมหาปัญญาอริยมรรค รู้เห็นได้ทันทีว่าจิต เหลือจิตดวงเดียวเท่านั้น ที่ยังไม่ว่างในธรรมชาติแห่งโลกจักรวาลนี้ ถ้าทำลายจิตได้แล้วก็จะว่างเปล่าครอบโลกจักรวาล โดยไม่เหลืออะไรเลย นั่นแหละคือนิพพาน เห็นนิพพานอยู่แค่ปลายจมูก สังเกตเห็นจิตบางครั้งก็มีอาการเป็นทุกข์บ้าง สุขบ้างผ่องใสบ้าง เศร้าหมองบ้าง วางอุเบกขาบ้าง พอที่จะสังเกตเห็นจึงรู้ได้ว่าจิตนี้มันไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จึงเกิดความฟุ้งซ่านในธรรมขึ้น คือสังโยชน์เก้าตัวอุทธัจจะ เพื่อที่จะกำจัดจิตนี้ให้สูญสิ้นไป ผู้ปฏิบัติธรรมจึงได้ทำสมาธิให้จิตสงบ คือดูลมหายใจเข้าหายใจออกเพื่อดับความฟุ้งซ่านคืออุทธัจจะ การรับรู้ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากวิญญาณขันธ์ที่จิตไปแนบอยู่เกาะ ติดแนบอยู่กับวิญญาณขันธ์นั้น ก็จะลดน้อยถอยลงจนเป็นสมาธิเรียกว่าสมาธิสัมพุชฌงค์ มหาสติมหาปัญญาที่แนบอยู่กับวิญญาณขันธ์นั้นก็ติดตามดูตลอดเวลาไม่ขาดสาย เห็นจิตที่เป็นสมาธินั้นจะเคลื่อนตัวของมันไปเองโดยไม่ได้เจตนาเป็นอุเบกขาสัมพุชฌงค์ มหาสติมหาปัญญาอริยมรรคเกิดญาณอย่างทราบถึงอุเบกขาสัมพุชฌงค์นี้ ก็คือจิตที่แนบอยู่กับวิญญาณขันธ์ซึ่งเป็นขันธ์ห้าขันธ์สุดท้าย เมื่อปล่อยวางจิตและขันธ์ห้าขันธ์สุดท้ายได้ไปแล้วก็จะไม่เหลืออะไรอีกเลย จึงได้ปล่อยวางอุเบกขาสัมพุชฌงค์ มหาสติมหาปัญญาอริยมรรคจึงเปลี่ยนไปเป็นพุทธะ เข้าสู่ ผู้ว่างแห่งธรรมชาติ คือนิพพานธาตุทันที เราจะเห็นว่าสติปัญญา ของเราได้พัฒนาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ โดยศีลและสมาธิ จนกลายเป็นมหาสติมหาปัญญาในระดับขั้นพระอนาคามี เห็นความเกิดดับ เมื่อพัฒนาสูงขึ้นไปจนสามารถอบรมสั่งสอนจิตให้ว่างเปล่าจากขันธ์ห้าได้แล้ว ก็จะเกิดมหาสติ มหาปัญญาอริยมรรค รู้เห็น ตัวภพตัวชาติ ก็คือตัวจิตนั่นเอง จึงได้ทำลายจิตนั้นทิ้งไปกลายเป็นพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่แนบชิดอยู่กับวิญญาณขันธ์ที่ยังไม่แตกสลาย พุทธะนี้คือมหาสติมหาปัญญาอริยมรรคซึ่งเป็นไปตามอัธยาศัย ปล่อยวางขันธ์ทั้งห้าได้ตลอดเวลา ถึงเกิดความว่างเปล่าในขณะที่พระอรหันต์ยังไม่ละสังขาร ความว่างเปล่าที่พุทธะปล่อยวางสังขารหรือขันธ์ทั้งห้าได้หมดแล้วนั้น เสมอกับความว่างเปล่าแห่งธาตุรู้ของนิพพานธาตุ ที่มีประจำอยู่ในธรรมชาติ เมื่อขันธ์ทั้งห้าได้แตกสลายไป วิญญาณขันธ์ดับพุทธะก็ดับไปด้วย ก็จะเหลือแต่ผู้รู้แห่งนิพพานธาตุ ที่มีอยู่ในธรรมชาติ เป็นธาตุรู้ไปตลอดอนันตกาล การรับรู้ของพระอรหันต์ เวลาตื่น จะรู้ว่างๆจากการปล่อยวาง การแสดงอาการหรือสภาวะธรรมของขันธ์ทั้งห้า ด้วยสติปัญญาหรือพุทธะเป็นอัธยาศัยอยู่ตลอดเวลา เวลาหลับ วิญญาณ ดับสติปัญญาหรือพุทธะก็ดับ จะรู้ด้วยธาตุรู้แห่งนิพพานธาตุคงที่อยู่ตลอดเวลา รู้ขันธ์ทั้งสี่แสดงอาการหรือสภาวะธรรมออกมาเช่นความฝัน เมื่อท่านละสังขารหรือขันธ์ห้าไปแล้ว วิญญาณดับสติปัญญาหรือตัวพุทธะก็ดับ จะเหลือแต่ธาตุรู้ที่รู้ว่างๆอยู่ คือความว่างแห่งนิพพานธาตุนั่นเอง ไม่มีสภาวะธรรมใดแสดงให้เห็นเป็นอสังขตธรรม ขออวยพร คุณตาก็จะให้พร ในการฟังพระธรรมเทศนา ในครั้งนี้ ขอให้ฟังหลายๆรอบให้มีดวงตาเห็นธรรม จะได้พัฒนาสติปัญญาของเรา ขึ้นไป จนเข้าสู่นิพพานธาตุได้ ขอให้ทุกคน จงได้รับมรรครับผล ถึงพระนิพพานในภพในชาตินี้ โดยเร็วไวด้วยเถิด ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังขปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต